ไอ้ต้นเนี้ยมันชื่อว่าต้นหว้า มันมีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า
Syzygium cumini.
และยังอยู่ในวงของ
Myrtaceae.
เป็นต้นไม้ประเภทไม้ยืนต้น มีถิ่นกำเนิดจากอินเดียจนถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในไทยพบทั่วไปตามป่าดิบชื้นและป่าผลัดใบ ตั้งแต่ระดับใกล้น้ำทะเลจนถึงระดับความสูง หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตร เป็นพันไม้มงคล พระราชทานประจำจังหวัดเพชรบุรี ลักษณะลำต้น ไม้ยืนต้นสูง สิบถึงสามสิบห้า เมตร เปลือกต้นค่อนข้างเรียบ สีน้ำตาล ใบเดี่ยว มีจุดน้ำมันที่บริเวณขอบใบ ดอกช่อสีขาวหรือสีเหลืองอ่อน ออกที่ซอกใบหรือปลายดอก ฐานรองดอกเป็นรูปกรวย กลีบเลี้ยงสี่กลีบ กลีบดอกสี่กลีบ เกสรตัวผู้มีจำนวนมาก ออกดอกและติดผลราวเดือนธันวาคมถึงมิถุนายน ลูกหว้าเป็นผลไม้สีม่วงเข้มลักษณะคล้ายลูกองุ่น มีรสชาติหวาน ออกฝาดเล็กน้อย บางคนไม่เพียงรับประทานเป็นอาหาร แต่ยังนำส่วนประกอบต่างๆไปใช้เป็นยารักษาโรคได้อีกด้วย ที่บอกว่าฝาดเล็กน้อยอะ อย่าไปเชื่อนะ ก็จบไปแล้วสำหรับต้นหว้านะคะ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ